นี่ก็ได้ทำตัวเสร็จทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เหลือแต่คอและแขนนี้พี่จูก็ไปทำมา2แถว นะคะ ริมแขนทำ2แถว ไอ้นี่มันเป็นแถวของดอกนะ อันนี้เป็นริมที่ทำเพิ่มขึ้นมา2แถว ส่วนชายก็เหมือนกันค่ะ ทำ2แถว อันนี้นี่ถ้าใครชอบตัวยาวๆจะทำเพิ่มหลายๆแถวก็ได้นะคะ ก็คือเอาให้ได้เท่าความยาวที่ต้องการ ตอนนี้พี่จูจะวัดให้ดูว่า เสื้อตัวนี้ ทำ ยาวกี่นิ้วนะ22 นิ้ว อันนี้ไปรีดมาแล้วค่ะ หลังจากที่ ต่อดอกเสร็จปุ๊บก็เอาไปรีด จะได้รู้ว่าตอนนี้มันยาวเท่าไหร่ละ แล้วจะได้รู้ว่าเราจะถักริมเท่าไหร่ เท่ากับว่าเสื้อตัวเนี้ยพี่จูก็คือรีดแล้วนะ ตอนนี้คือรีดแล้ว ยาว 22 นิ้วค่ะ ทีนี้มาดูคอเหลือคอสุดท้ายแล้วที่จะเก็บริม ทีนี้คอตอนนี้มันกว้างถึง5ดอก 1 2 3 4 5 อันนี้พี่จูเอากระดาษมากั้นเนาะ มันจะได้เห็นชัด ถ้าดึงออกมันจะมองไปเห็นทะลุด้านหลังไม่ มันจะมองยาก มี5ดอก 1 2 3 4 5 ซึ่งมันก็กว้างไป ไอ้เสื้อตัวเก่าเดิมที่ก่อนหน้านี้ที่เอามาให้ดูนะคะ มันจะพอดีเลยตัวเนี้ย ตัวนี้มันจะพอดี มันจะกว้าง 1 2 3 4 4เนี่ยมันจะพอดีเลยค่ะ ทีนี้พอมันมาเป็น5 5ก็กว้างไป ถ้าเอาดอกมาเติม ให้มันเป็นเหลือ3 3ก็แคบไป ถ้าใครลงล็อกที่4เนี่ยจะพอดีเลย ทีนี้กว้างไปก็ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเรามาเก็บริมให้มันเข้ามาหลายๆชั้น หลายๆชั้นเดี๋ยวมันก็จะเล็กลงไปเองอะค่ะ ลายที่จะเอามาทำริมก็จะเป็นลายนี้แหละ แต่ว่ามันจะมีตรงมุมเนี่ยค่ะ ที่เราจะ ทำมุมให้มันเล็กเข้ามาเล็กเข้ามานะคะ ตกลงพี่จูก็จะไม่เติมดอกตรงนี้ละ ถ้าเติมแล้ว มันไม่ได้ส่วนเนาะ มันจะแคบไปอ่ะ มันจะแคบไป ก็เอาเป็นว่า5ดอกนี้แหละ แล้วเดี๋ยวเราเก็บเข้ามาหลายๆชั้น อันนี้จะเป็นคอหลัง คอหลังจะสูงกว่าคอหน้าชั้นหนึ่งนะ คออันนี้ของพี่จู เสื้อตัวนี้ เก็บขึ้นมา อันนี้จะเป็นลายของดอกนะ ก็เก็บขึ้นมา2แถวเหมือนกัน2แถว แต่ตัวนี้นี่น่าจะ2แถวน่าจะน้อยไป เดี๋ยวจะเก็บ อาจจะดูก่อนว่า4หรือ5แถว พี่จูจะขึ้นตรงนี้นะคะ จะขึ้นต้นตรงนี้ ก็ทำเหมือนตอนที่เราทำริมแขนเลยค่ะ ต่อได้ ผูกไว้ค่ะ ทำเหมือนเดิมนะคะ ก็ ขึ้นต้นโซ่3เก็บด้ายนี้ให้มันเลือนหายไปด้วย เอาข้ามไปข้ามมาเนี่ยค่ะเวลาเราถักโซ่ควักข้ามไปข้ามมาเนี่ย พอ1คอนะคะ2ครั้ง มันก็จะได้3หลัก โซ่2พอ1คอ3โซ่2โซ่2พัน1ครั้ง3หลัก ลงในช่อง โซ่2ก็ทำอย่างนี้ ไปเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวจนถึงมุมนะคะ ทำลายเดียวกับริมแขน ทำไปเรื่อยๆถึงมุมเดี๋ยวค่อยมาดูกันค่ะ ให้ดูตรงนี้ ตรงที่มันเป็น ระหว่างดอกนะคะเราก็จะทำ พันหนึ่งข้าง3หลักลงในตรงกลางที่มันเป็นจุดต่อระหว่าง2ดอกนี้เลยค่ะ มาถึงตรงมุมแล้วนะคะ ตรงนี้จะเป็นมุมหักเหลี่ยม ทำโซ่2ไปก่อนค่ะ เข้าตรง มุมของดอกด้านนี้นะคะ พันหนึ่งครั้งเก็บไว้ก่อนยังไม่รวบนะ แล้วก็ทำลงตรงมุมของดอกนี้ มันจะมี3ดอกค่ะดอกนี้ดอกนี้แล้วก็ดอกนี้ ทำลงตรงมุมดอกของทั้ง3ดอกนะคะ ดอกละ1หลัก แล้วก็ดอกนี้อีก1หลัก พอ1คอ3ครั้งนะคะ แทงลงใน3ดอกนี้ดอกละ1หลักแล้วก็ รวบพร้อมกัน รวบพร้อมกันเสร็จก็ถักโซ่2ทีนี้มันก็จะมาทำด้านนี้ละทีนี้ก็ทำปกติค่ะ พอ1คอ3ครั้ง ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรละ ทำ เดี๋ยวไปถึงมุมมันจะมีอยู่4มุมเนาะตรงมุมคอเนี่ยมีอยู่4มุมเราก็จะทำ แบบนี้อ่ะ ตรงมุม4ครั้งค่ะ ตรงนี้มันจะแทง3ดอกนี้นะคะแล้วรวบพร้อมกัน มาถึงมุมฝั่งนี้อีกครั้งเดี๋ยวพี่จะทำให้ดูซ้ำอีกครั้งค่ะ โซ่2พัน1ครั้ง ลงตรงมุมดอกนี้ พัน1ครั้งลงตรงมุมดอกนี้ พัน1ครั้งลงตรงมุมของดอกด้านนี้ แล้วก็รวบพร้อมกันค่ะ โซ่2แล้วก็มาทำฝั่งนี้ ก็ไม่มีอะไรนะคะก็ทำวนให้ครบรอบ ต่อไปก็วนให้ครบรอบค่ะ วนมาชนรอบแถวที่1นะคะ จบลายจบแถวค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะต้องเลื่อน ห่วงให้มาอยู่ตรงนี้นะคะ ก็ค่อยๆขยับมาทีละห่วงค่ะ แทงลงมานิดๆเลยก็ได้ค่ะ โซ่3เป็นหลัก พอ1คอ2ครั้ง รวมโซ่ที่ขึ้นต้นไว้ก็เป็น3หลัก ทำวนต่อไปค่ะแถวที่2แถวที่2นะคะพอมาถึงมุม พอมาถึงมุมนี้พี่จูจะทำโซ่แค่หนึ่งโซ่ค่ะ แล้วก็พัน1ครั้งเนี่ย ลงในช่องนี้เลยค่ะ ครั้งที่1ครั้งที่2ก็ลงใน ไอ้ตรงมุมตรงเนี้ยที่เมื่อกี้เราทำรวบ3เสาด้วยกันนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็เอามาข้างช่องนี้ค่ะ แล้วรวบพร้อมกัน แล้วก็โซ่หนึ่งพอ ทีนี้ก็มาทำ ปกติ ทางตรงปกติ แล้วเดี๋ยวแถวต่อๆไปนะคะ แถวต่อๆไปจะทำเหมือนแถวที่2เลยค่ะ ก็พอมาถึงมุม มันจะมาลงล็อกตรงนี้ใช่ไหมคะ ถ้าลงล็อกตรงนี้ ค่ะ ก็ทำเหมือนแถวนี้แหละ ตรงริมคอนี่เราจะถัก เพิ่มชั้นขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะพอใจ ลองถักดู2แถว แล้วไปลองใส่ดูก่อนนะคะ ถ้ามันกว้างไปก็ถักแถวที่3ขึ้นมา ถักแถวที่4ขึ้นมาจนกว่ามันจะได้ คอที่เราพอใจอะค่ะ อันนี้ ตามความชอบของแต่ละคน หลังจากที่ไปเติมริมคอมา4แถวค่ะ แถวนี้จะเป็นแถว3ของดอกนะคะ อันนี้จะเป็น ริมที่เติมขึ้นมา 1 2 3 4 4แถว ปรากฏว่าไปลองใส่แล้วพอดีแล้วค่ะ ไม่ก็เป็นอันว่าจะพอแค่นี้นะ เดี๋ยวตัดได้เลยค่ะ ตัดได้แล้วก็ เสร็จ ซ่อนปลายนี้แล้วก็เสร็จแล้วค่ะ เท่ากับว่าตอนนี้พี่จูทำ ตรงนี้4แถวค่ะ ทำไปลองไปค่ะ พอดีแล้วก็เสร็จ เสื้อตัวนี้จะเป็นเสื้อที่ใส่เล่นนะคะ ใส่เล่นเน้นสีสัน <laughs> ใส่ช่วงหน้าร้อนอาจจะไปเที่ยวใส่เที่ยวทะเลอะไรอย่างนี้ค่ะ สำหรับเสื้อตัวนี้พี่จูก็ทำเสร็จแล้วนะคะ เป็นเสื้อลายง่ายๆแต่ใช้เวลาทำเยอะเพราะว่ามันเปลี่ยนสีบ่อยค่ะ แต่ว่าก็ได้ เอาเสร็จได้มา ทำเนาะไม่ต้องซื้อใหม่ สำหรับคลิปนี้พี่จูก็ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ ก็เดี๋ยวติดตามตัวใหม่เดี๋ยวพี่จูจะทำเสื้อแบบง่ายๆแล้วกันเนาะเผื่อบางทีใครที่เริ่มต้นใหม่จะได้มาเรียนรู้แล้วก็เข้ามาหัดทำได้นะคะ เดี๋ยวพี่จูจะ ทำเสื้อตัวต่อไปเป็นแบบลายง่ายๆใส่เล่นๆประจำวันที่บ้านนะคะ เสื้อตัวเนี้ยมันมีความถี่อะค่ะ เวลาใส่ก็ไม่ต้องใส่ซับในก็ไม่โป๊ค่ะ ใส่สบายพี่จูมีหลายตัวแบบเนี้ยทำแล้วชอบใส่มากเลยเสื้อตัว ที่ให้ดูตอนต้นนะคะ อีกสีหนึ่งใส่บ่อยมากๆเลยตัวนั้นอะ ค่ะ พี่จูขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ เสื้อตัวต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ